สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูจะสั่งงาน ถ้าจำได้นะคะครูจะบอกว่าในรหัสทหาร 32101 จะมีงานกลุ่มชิ้นใหญ่ 1 ชิ้น แล้วก็ทหาร 32102 ก็จะมีอีก 1 ชิ้นนะคะ ทีนี้มาถึงรอบทหาร 32101 ที่เป็นงานกลุ่มนะคะ ชิ้นใหญ่ก็จะมีตัวนี้นะคะ เพราะว่าในตอนนี้เราเรียนเรื่องมัทนาพาทาอยู่ตำนานรักดอกกุหลาบงั้นเนี่ยงานชิ้นนี้จะเริ่มสั่งแล้วนะคะ เด็กๆเข้ามาดูว่าต้องทำยังไง รูปแบบเป็นยังไงนะคะ คุยกันก่อนว่ามัทนาพาทาตำนานรักดอกกุหลาบ สิ่งที่จะให้ทำคือการ์ตูนช่อง2ภาษานะการ์ตูนช่อง2ภาษา ลองนึกถึงอารมณ์ไปอ่านการ์ตูนน้องๆนะคะ ข้างบนเป็นภาษาไทยข้างล่างเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งงานชิ้นเนี้ยครูบูรณาการกับ3กลุ่มสาระคือของภาษาไทย ศิลปะ แล้วก็กลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หนูทำงานชิ้นนี้หนูจะได้คะแนนของ3กลุ่มสาระ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่า หนูตรงเวลาในการส่งนะคะครูก็จะส่งต่อในเรื่องของการให้คะแนนได้นะ ทีนี้ต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าทำไมถึงต้องทำการ์ตูนช่อง2ภาษาการ์ตูนช่อง2ภาษาได้อะไร มันเกี่ยวอะไรกับมัทนาพาทาเรื่องที่เราเรียน ถ้าเราจะทำการ์ตูนช่อง2ภาษาแล้วออกมาเป็นรูปแบบของการ์ตูนได้ ในเนื้อเรื่องของมัทนาพาทาเนี่ยนั่นหมายความว่าเด็กๆต้องเข้าใจในเรื่องของเนื้อหา เข้าใจตัวละครลักษณะตัวละครแล้วก็เข้าใจว่าเนื้อเรื่องเนี่ยดำเนินไปอย่างไร ตัวเนี้ยเป็นตัวสรุปว่านักเรียนเข้าใจแล้วเด็กๆเข้าใจแล้วแล้วทำออกมาเป็นชิ้นงานได้ เป็นผลงานของตัวเองได้นะคะแล้วก็เรื่องของการ์ตูนช่องนะคะเรื่องของการ์ตูนเนี่ยคุณจะไม่จำกัดว่าการ์ตูนเนี่ยจะใช้เป็นการ์ตูนโดเรมอนหรือจะใช้การ์ตูนเป็นเรื่องของวันพีซหรือใช้การ์ตูนเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เด็กๆชอบนะคะจุดประสงค์คือคนที่ไม่ชอบอ่านวรรณคดี พอมาเจอในรูปแบบของการ์ตูนที่ตัวเองชอบ แต่เนื้อเรื่องนะคะเนื้อเรื่องไม่ว่าคุณจะเอาการ์ตูนเรื่องอะไรมาก็แล้วแต่เนื้อเรื่องต้องเป็นมัทนาพาทาเท่านั้น และตอนที่เราเรียนคือองค์ที่1นะคะเป็นภาคสวรรค์พอเรียนในเนื้อเรื่องเนี่ยเราจะรู้ งั้นเรามาเริ่มนะคะ ค่ะอุปกรณ์ที่ใช้นะคะครูให้ใช้เป็นกระดาษ100 ปอนด์นะคะขนาด A4 พับครึ่งนะคะใช้ครึ่งหนึ่งของ A4 แต่ว่าลูกๆต้องตัดออกมาเลยนะคะต้องตัดออกมาเลย ถ้าตามร้านเนี่ยมันมีขายขนาดที่ต้องการอยู่แล้วลูกก็ซื้อมาได้เลย แต่ถ้าไม่มีให้ซื้อขนาด A4 แล้วลูกมาตัดครึ่งนะคะถ้าการพับเนี่ยมันจะเป็นหนังสือทำมือเล่มเล็กหนังสือ pop-up นะอันนั้นเราจะใช้ทำเทอม2อันนี้เราใช้ขนาด A4 ครึ่งหนึ่งของ A4 แล้วตัดออกมานะคะหลังจากนั้นนะคะก่อนที่จะลงมือทำให้ลูกตีเส้นกั้นหน้า เพราะว่าวันนี้ครูจะบอกในเรื่องของการเข้าเล่มนะคะตีเส้นกั้นหน้าเข้ามาประมาณ2เซน นะคะให้กั้นหน้าเข้ามาเลย เพราะว่ามันจะมีผลเวลาลูกเข้าเล่มแล้วเดี๋ยวมันจะเปิดไม่ได้นะคะทุกแผ่นจะต้องกั้นหน้าเข้ามาประมาณนี้นะคะที่เหลือสามารถตีกรอบเป็นการ์ตูนช่อง หลายคนสงสัยว่าอาจารย์คะการ์ตูนช่องคืออะไรนึกถึงอารมณ์ตัวเองอ่านขายหัวเราะหรืออ่านหนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นประมาณนั้นนะคะการ์ตูนพวกนี้มันอาจจะไม่ได้เล่าเรื่องจุดเด่นของมันไม่ได้เล่าเรื่องด้วยภาษา แต่มันจะเล่าเรื่องด้วยภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วแต่เลยแต่ละหน้าเนี่ยลูกจะมีกี่ช่องก็ได้ ลูกก็ตีมานะตีเส้นแล้วก็จัดการนะคะก็หน้า2เซนนะคะ แล้วก็จัดการกี่ช่องหน้าหนึ่งเนี่ยนะคะแต่ละช่องจะไม่เหมือนกันก็ได้นะคะในช่องหนึ่งเนี่ยนะคะภาพครูไม่จำกัดนะว่าลูกจะไปลอกลายจะไปอะไรมาก็ได้นะคะจะไปลอกลายมาเผอิญว่าสมมติลูกใช้โดเรมอนตัวละครในเรื่องนั้นๆเนี่ยสมมุติว่าใช้การ์ตูนตัวไหนเป็นตัวละครตัวใดก็ต้องใช้ตัวนั้นตลอดในรูปแบบแต่ละหน้าแต่ละช่องก็จะไม่เหมือนกันนะคะสมมุติว่าลูกตีช่องมาได้แล้วนะคะแล้วก็วาดการ์ตูนลงไปแล้วนะคะการ์ตูนจะวาดเองก็ได้หรือจะใช้เป็นลอกลายก็ได้ให้เปลี่ยนอิริยาบถเปลี่ยนรูปแบบของมันตามเนื้อเรื่องที่เราทำนะคะ นะเวลาเข้าเล่มที่เหลือไว้เนี่ยเราจะเย็บเข้าเล่มพอเย็บเข้าเล่มเรียบร้อยการเข้าเล่มพอเราเย็บเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยนะคะเรียงเรียบร้อยนั่นคืองานเราจบแล้วนะเราจะเหลือปกหน้ากับปกหลังเราไว้ ใช้แบบนี้นะคะ ลำดับต่อไป เราจะตัดสันตัวนี้เขาเรียกว่าครอบสันนะคะใช้กระดาษเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะครอบสันเราเย็บเข้าเล่มแล้วแข็งแรงแน่นหนาแล้วทีนี้เราตัดตัวครอบสันเมื่อตัดได้ขนาดแล้วอันนี้ลองกะได้เลยนะคะไม่ให้เกินเส้นที่เราขีดไว้นะไม่เกิน2เซน หรือ เราก็ติดกาวสองหน้าลงไป ให้ชิดขอบนะคะตรงกลางจะไม่ถึงไม่เป็นไรนะคะให้ชิดขอบซ้ายขวา ได้เรียบร้อยละตัดแต่งให้สวยงามจริงๆตัวสันเนี่ยนะคะครูอยากให้พิมพ์ด้วยซ้ำนะคะตัวสันเหมือนอารมณ์สันหนังสือนะคะพิมพ์ว่า มัทนพันธา พิมพ์เรื่องของเรานะมัทนพันธาตำนานรักดอกกุหลาบ เรากรีดนิดนึงไม่ต้องกรีดให้ขาดนะคะแค่ให้เป็นร่องว่าเดี๋ยวเราจะต้องพับเข้าสันอารมณ์ประมาณนี้แกะออก แกะข้างหนึ่งก่อนแล้วเราติดลงไปค่ะแล้วแกะอีกด้านหนึ่งออกตอนนี้คือการเก็บสันนะคะ ถ้ามันหนานะคะมันหนามันจะทำง่ายกว่านี้แล้วสันจะขึ้นมาสวย เราติดเรียบร้อยละตอนนี้เราเก็บสันแล้วนะคะเก็บสันแล้วทีนี้เราจะมาใส่ปกประกอบปกเนี่ยเราต้องวาดเองนะคะต้องวาดเองแต่งให้สวยงามเราใช้กระดาษกาวสองหน้าอย่างบางเหมือนเดิมติดลงไปให้ชิดขอบ นะคะปกหน้าปกหลัง ติดลงไปให้เรียบร้อย ดูให้ชิดขอบนะคะ เรียบร้อยแล้วแบบนี้ทีเนี้ยตัวหน้าปกเนี่ยสมมติว่าเราวาดแล้วเราวาดเป็นการ์ตูนที่สวยงามแล้วนะคะใช้แบบนี้ค่ะลูกกระแทกข้างหน้าให้มันกันนะให้มันชนกันก่อนข้างหลังมันจะเท่ากันพอดีเอามือกดไว้นะคะแล้วก็ลอกเทปกาวสองหน้าออกอย่าให้มันขยับนะคะลอกเทปกาวสองหน้าเราที่มันติดไว้เนี่ยออก เสร็จปุ๊บเราก็กดมันลงไปอารมณ์เราจะได้ปกหน้าแหละนะปกหลังก็เหมือนกันนะคะ จัดการนะจัดรูปแบบของมันให้มันสวยงามดูดีแล้วเข้าที่แล้วไม่มีอะไรโผล่ออกไปขอบสันตรงกันก็ลอกออกมือกดไว้นะคะมือเนี่ยจะกดไว้หลังจากนั้นก็กรีดมันลงไป อันเนี้ยลักษณะรูปเล่มได้แล้วนะคะส่วนที่เหลือจะเป็นเนื้อใน โอเคอันนี้คือรูปแบบของการทำเล่มเข้าปก นะคะ ทีนี้ว่าสมมติว่าลูกทำเล่มทำเนื้อเรื่องเสร็จแล้วกำหนดเนื้อเรื่องนะคะ อย่างน้อยไม่ต่ำกว่า10หน้านะแล้วใช้แค่หน้าเดียวหน้าเดียวเท่านั้นไม่ใช่หน้าหลังนะคะไม่ใช่หน้าหลังไม่ต่ำกว่า10หน้าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่องของการเข้าเล่มทีนี้มาดูเรื่องของการเข้าเล่มทุกคนต้องเข้าแบบนี้นะคะเอา10หน้าของลูกเนี่ยมาเรียงกันให้เรียบร้อย หลังจากนั้นลูกเย็บ อาจจะต้องใช้ตัวเย็บตัวใหญ่นิดนึงนะคะอันนี้คุณทำตัวอย่างให้ดูถ้ามันบางปุ๊บเนี่ยมันจะมีปัญหาว่ามันจะเย็บเล่มไม่ได้ นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะเป็นตัวอย่างของรุ่นพี่ที่เคยทำไว้ ก็ลองดู ตัวอย่างที่รูปเล่มสวยๆตัวเนี้ยเล่มจะค่อนข้างสวยรูปแบบของการเข้าเล่ม นะคะจะสวย ส่วนเนื้อในอีกเรื่องนึง <laughs> ค่อยไปดูกัน เนื้อในเขาก็ใช้ได้นะคะมีการเล่นสี ตัวละครนะคะเนื้อเรื่องเนี่ยอันเนี้ยคือเขาไม่ได้ทำในรูปแบบของการ์ตูนช่องนะแบบมันออกมามันก็เลยไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่เพราะจุดประสงค์ของเราคือให้ทำการ์ตูนช่องแต่ของเขามา2ภาษาถูกใช้ได้นะคะอันเนี้ยแต่ละเล่มเนี่ยรูปแบบข้อดีข้อเสียของแต่ละเล่มก็จะต่างกันอย่างข้อเนี้ยเขาเล่มสวยนะเขาเล่มสวยเขาเล่มสวย อันนี้ก็ ใช้ได้นะคะการเข้าเล่มใช้ได้ ในรูปแบบของตัวละครมีแนะนำตัวละคร นะคะ จะทำในรูปแบบของสีสันนะคะของสีสันก็ได้ระบายสีหรือจะทำในรูปแบบของลายเส้นก็ได้ ไม่ว่ากัน เลือกเอา ลายเส้นเล่นเงา แต่อันนี้ของเขาเข้าเล่มไม่ถูก โอเค ถ้าสงสัยหรือว่ามีปัญหาอะไรก็ให้แวะเข้ามาถามแล้วก็จะมีตัวอย่างของจริงวางไว้ให้ดูที่โต๊ะ อยากดูรูปแบบไหนขอดูได้อย่าลืมรีบลงมือทำนะคะเดี๋ยวทำไม่เสร็จทำไม่ทัน